เราอยู่หัวแถวเว้ย
เออ
เออ เออ
นั่นไง
เอ้ย เอ้า ทำไมอ่ะ
เรียบร้อย
มันต้องพุ่งเหรอวะ เฮ้ยหมาเรียกอ่ะแป๊บนึงนะ
เรียบร้อยผมล้างท้ายแล้วโชคดีครับพี่โชคดีครับเคนสมายไม่รอดอีกแล้ว
เฮ้ย อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
ตามทันอยู่
กูว่ามึงเปลี่ยนอวตารไม่ใจน่าจะการอะไรกินีพอสมควร
ว่ากันแหละ
<laughs> โอ้ย
ไม่เอาไม่ล่วงนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
โอ้ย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 เกือบเกือบ
สามสิบหกคนน่าจะทันนะครับผม
ทันอยู่มั้ง
อาริกาโต
คริสเตียนกูยังอยู่ปะวะ
พี่เจียนยังอยู่จ้า คนสุดท้ายจ้า
เคนไมล์รอดปะวะ
รอดรอดรอด
<laughs>
เฮียแม่งโลเอาอีกแล้วไอสัตว์เอ้ย
เราเอาสบาย
มามา แต่งอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เออ
กลับมาไม่ทัน
ๆเรียบร้อยตายไปน่ะ
เอ เอฟ เค ดิ
เรียบร้อย รักแท้แพ้ เอ เอฟ เค
จริง แล้วก็ไหลซะล่วงเลยเมื่อกี้
บอกแล้วไม่ควรเอ เอฟ เค พี่
ไหนว่ามีใครมาห้าสามศูนย์สามไปดูพิรพาท
พี่ดูเคนสมายดีกว่า
อ้าว
อ้าว
ผ่านแล้ว
ไม่เร็วจังอะ
ก็ สังเวยสังเวยพี่แห้งไปไง
คนเดียวเนี่ยนะ อ่า
ใช่ไง
<laughs>
มึงปล่อยให้นกกระถางรอดได้ไงวะ
โอ้ย <laughs> นินจาโก ไหนว่าเดินไปแป๊บเดียวเอง
เออพี่ลาบ
คือ
แพ้
กระถางเลยนะเว้ย
ขอดูการ์ดก่อน
คือคือ คือเหี้ยอะไรวะนกกระถาง
<laughs>
คล้ายๆนกกระยางอ่ะ
อ้าว
So cute!
เซ็งเลย
อ้าว
I see someone's been practicing their Adorabus spells, just like you showed me, Lulu.
นก กระยางนี่แบบ ญี่ปุ่นใช้นะ
เหี้ย
Go Pip!
ตายางไหมอันนั้นน่ะ
You fly on, you cute little swish ball!
เอาไว้ ปั๊มหน้าไงสัตว์
ญี่ปุ่นใช้เหรอใช้เหี้ยอะไรวะนกกระจอก
โอ้โห
เออเทลแท็ก
อะไรวะเนี่ย
ก็แย่งหาง
Hell's Pick
หนึ่งอยู่หนึ่งมิอาจอยู่อ่ะพี่
คนที่มีหาง
ให้
โอ้โ
รู้จักไหม
คนที่มีหางคือคนรอดเหรอ
ห Tail Tag นะฮะ
อืม
ก็คือถ้ามึงมีจนถึงวินาทีสุดท้ายก็คือรอด
อืมมันติดตูดกูแล้วล่ะ
ให้เพื่อนได้บาเรีย
แต่เรื่องความเร็วขอให้บอกเออะ
อ๋อ
นั่นแน่แม่งเลี้ยวขวาเลย <laughs> ไม่เกินไป
ไหนวะห้าสองสามเนี่ย ไอปอนมีหางนี่
เอ้ยอย่าพูดดิ มันเห็นกูเว้ย มันเห็นกูไอ้สัส เฮ้ยมันเห็นกู
เอามึงชนกูทำไมวะพีเจียน
เอ้ยใครมันเอาห่างผมไปอ่ะ
เออ เออ เคนมาอย่าทำกูกูขอร้อง เคนมาอย่าทำกู ไอ้เหี้ยมันเอา มันหากูไปแล้ว
<laughs>
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเห็นไหมเอ้ยมันมีคนมาแล้ว
<laughs>
อย่ายุ่งกับผม
ไอ้เหี้ยน้องพิราบ
ผมมีหาง
เอ้ยปอนมาช่วยปอนมันดึงให้
พี่อย่ายุ่งกับผม
เอ้ยเรียบร้อยห้าสามสามยังไงครับไป วิ่งข้างล่างวิ่งข้างล่างเออวิ่งข้างใต้
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นบนดิขึ้นบนโถ เฮ้ยรอดเว้ยขึ้นบนขึ้นบนไม่ขึ้นเว้ย
เออ
เฮ้ยใครมันเอาหางผมไปวะ
อย่างนี้ไอ้สัส
โอ้ยเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ยมันนี้ได้ไง
เฮ้ยเฮ้ย
โดนมันพุ่งเหลาใส่อะบอลเรียบร้อย
เฮ้ยหาง เฮ้ยหาง
สิบวิ
เฮ้ยเหี้ย
สิบวินะ
เฮ้ยหาง
เนี่ยจังหวะชุลมุน ต้องได้สักเส้นนะนะ
โอ้ยหาง
โอ้จบจบ
หางโธ
โอ้ตกรอบเลยเหี้ย
่
ไอ้เหี้ยกูเกลียดการแย่งหาง
<laughs>
โธ่หางโธ่โธ่โธ
เราจะช่วยประสิทธิโชคด้วยนะฮะสำหรับด่าน
่
Final ด่านหน้า
ไม่ได้โชค
นั่นคือการ
เนี่ยผม
จัมนั่นเอง
ผมคลองหางมาตั้งนาน
jump showdown
โชเนนจัมป์ไงรู้จักไหม
Jump Showdown นะฮะเอ้า มึงยัง Fall Ball มึงยังแบ่งอีกเหรอ เหลือสิบคนนะนะ
<laughs>
เสียใจด้วยนะที่จะไม่ได้เข้าไปในกลุ่มของด่านสุดท้ายนะฮะ บอกเลย ด่านนี้กูยอมแพ้นะฮะ
อ้าว
เรียวแนวเรียวแนว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะแน็กอยู่ไหนวะ
อืม เว้ย
ไม่เจอหนึ่งหนึ่งสองสามไม่เมื่อกี้ไงเนี่ยเฝ้าเฝ้าประตูอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อืม เรียบร้อย
แวนการ์ดเซโร่ญี่ปุ่นเหมือนจะเห็นว่าลิงโจ๊กเกอร์เข้าแล้วนี่หว่า
ไม่มีลิงจ็อกเกอร์มีแต่ลิงแบทแมน
ส่วนทางของอังกฤษนี่ยังไม่จบ limit break เลยนะครับ
มองไป อยากได้ไข่ทองต้องทำอย่างไร
ต้องรอดวงอ่ะ
เออ มองไป
ไอ้ลูกรักบี้นี่มันกี่แต้มวะเนี่ย
แต้มเดียว
หนูแต้มเดียว <laughs> เอาเอาดึงดึง
เออ แต้มเดียววะหรือกี่แต้มวะ
สักสองก็ยังดีนะกิ้งมันเหนื่อยนะเว้ยดูดิมันลูกมันไม่กลมนะเว้ย
เดี๋ยวกูทำให้ดู อืมหายละ
เรียบร้อยสีเหลืองนำมาแล้วหนึ่ง
เออ รักบี้ไปไหนดูดิกี่แต้ม เอ้า
ยังยังไม่เข้าคุณ เข้าแล้วดูแต้มเลยเอ้ย
เออ
หนึ่ง
แต้มเดียวไอ้สัตว์ <chuckles>
<laughs> ไม่น่ากิ้งให้เหนื่อยเลยเอาอันกลางกันดิ
ไอ้น้ำเงินมึงจะยิงเข้าตัวตัวเองไอ้สัตว์
ฉีกเข้าไปฉีกเข้าไปเออฉีกเข้าไป
สวย โอ้ my god โอ้ my god <chuckles>
น่าจะ เหลือเหลือเวลาเท่าไหร่หรือใครเข้าก็ไอ้นี่เลย
เอ้าสุดยอด
เรียบร้อยห้าคนอย่างนี้จับหางแน่นอนนะครับผม
ห้าคน <laughs>
จำนวนมันเหมาะจำนวนเหมาะกับการจับหาง
อีกแล้วเหรอวะ ขอ Fall Mountain ไม่ได้เหรอวะ
<laughs> บอกว่าเทมไม่ได้เล่นเลยวันนี้จริงๆ
เออ ไม่มีเลยเหรอวะ
Fruit Chute ก็ไม่เจอเลยวันนี้มันมันผัดเวรกันหรือไง
ไม่แน่ใจ
อืม
โอ้โห
โอ้โห
ห้าคนไม่ยาก ห้าคนไม่ยาก
เออของใคร
เออคนละแผ่น
แบ่งเลยนะแบ่งแผ่นเลยนะ
สี่คนว่ะ
ใครมันเลือกด่านนี้ให้วะ
อ๋อห้า
เดี๋ยวสิทธิโชคนี่ไงนี่เฮ้ยอย่าอย่าวิ่งไป
รู้แล้ว
เฮ้ย
เกาะหาพ่อไงสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งจับกูไอ้สัตว์
ไม่เอาไม่เอาไม่ด่า บองเพชรเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้มัน เฮ้ยลนลน เอาล้มมีเซนะมีเซ เหมือนมึงไม่อยากสูงสิงไอ้พวกนั้นอะ
ใช่เลยกูไม่อยากสูงสิงกับพวกนั้นเลย
<laughs> เรียบร้อยโอ้โหปาดหน้าเค้กเหลือคนเดียวนะครับผมตอนนี้ยังไง แชมป์อยู่ไม่ไกลนะแชมป์อยู่ไม่ไกล ความจริงนินจาคนนั้นต้องเป็นกูไม่ใช่หรอวะ ดูดีๆนะ
โอ้
อืมอืมเกือบเกือบ
โอ้โห
จะซ้อนกันแล้วนะ เฮ้ย What the hell bro
<laughs>
ได้ได้ไงวะ มือด้วยนะประสิทธิโชคได้หนึ่งมงนะครับผม
อ่าบอกแล้วกูขอแก้แก้มือ <laughs>
คลิปนี้จะต้องไปลงใน YouTube